สวัสดีครับ วันนี้ TGG ต้องการคุณผู้ชมทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะครับช่อง TGG นะครับก็ได้ทำการเผยแพร่นะครับข้อมูลแล้วก็ คลิปวิดีโอต่างๆนะครับให้กับผู้ชมมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับผมก็จริงๆก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างสนุกดี <laughs> นะครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมด้วย ซึ่งจริงๆผมก็ตั้งใจทำผลงานคอนเทนต์ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวเอยเป็นแกะกล่องเอยแล้วก็ จริงๆพยายามอยากไปถ่ายคลิปที่เล่นที่สนามให้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่ช่วงนี้ก็ ช่วงปลายปีนี้ก็หน้าฝนมาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะติดเรื่องงานด้วยนะครับผมมันก็อาจจะบวกลบกันนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็อยากถ่ายให้มากกว่านี้ แล้วก็อยากหาคอนเทนต์อื่นๆนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะจัดสถานที่ถ่ายนะครับที่เผื่อที่จะได้ถ่ายคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับที่ยังไม่เคยมีในช่องนะก็ยังไงก็อยากอยากดูคอนเทนต์แบบไหนนะครับเกี่ยวกับปืนของเล่นนะครับปืนเจลปืนโฟมก็ลองแนะนำกันมาดูเผื่อเผื่อผมเอามาถ่ายให้ได้นะก็สนุกสนุกกันนะครับเป็นแบบว่าการโต้ตอบสื่อสารกันระหว่างคนดูกับผู้ชมด้วยนะครับผมอ่าพูดถึงผู้ชมนะครับผม YouTube นะครับมันจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับหากไม่มีผู้ชมทุกคนนะครับผมผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกยอดวิวแล้วก็ทุกยอด Subscribe นะครับที่อ่าทุกคนนะครับมอบให้ช่องนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆทุกครั้งที่ทำคลิปแล้วมันเห็นยอดวิวขึ้นเห็นยอดซับขึ้นเนาะมันก็มีกำลังใจที่จะทำต่อนะครับผมมันก็มันก็สามารถทำให้ช่องนี้นะครับผลิตคอนเทนต์ต่อไปได้เรื่อยๆวันนี้นะครับก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับผมซึ่งการสนับสนุนช่อง TGG นะครับทำได้ง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวผมแบ่งเป็นสองประเภทนะครับผมก็คือประเภทที่อ่าฟรีนะครับผมฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยทำได้ง่ายมากแล้วก็ประเภทที่สองนะครับสำหรับใครที่อยากสนใจสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องแบบจริงๆจังๆนะครับก็เดี๋ยวมีตัวเลือกการสนับสนุนช่องให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอพูดถึงวิธีการที่ฟรีก่อนนะครับง่ายๆเลยนะครับผมการเป็นผู้สนับสนุนที่น่ารักของช่อง TGG นะครับทำได้ง่ายๆเลยครับโดยการหนึ่งนะครับดูคลิปนะครับผมแค่ดูคลิปนะครับคุณก็ช่วยช่องของเราได้แล้วนะครับผมสองนะครับกดไลค์และก็คอมเมนต์นะครับผมการโต้ตอบกับวิดีโอโดยการไลค์กับคอมเมนต์นะครับผมจะทำให้ YouTube นะครับดันวิดีโอขึ้นฟีดมากขึ้นนะครับผมโอกาสที่คนใหม่ๆจะได้เห็นช่องของเราแล้วก็รู้จักของเล่นปืนใหม่ๆพวกนี้นะครับก็ปีมากขึ้นนะครับผมก็ทำให้ช่องเราขยายเติบโตมากขึ้นนะครับผมวิธีที่สามก็คือกด Subscribe นั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมยอด Subscribe ของผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของยอดวิวเองนะครับผมซึ่งผมก็เข้าใจว่าหลายคนอาจจะเห็นช่องในฟีดใช่ไหมครับมันไม่ได้เป็นหัวข้อที่เขาสนใจซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้กดซับไว้นะครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับใครชอบคลิปอย่างนี้นะครับใครติดตามปืนของเล่นรีวิวนะครับผมปืน Nerf ปืนเจลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็กด subscribe นะครับผมกด subscribe นะครับยอดซับที่มากขึ้นก็จะทำให้ช่องถูกผลักดันมากขึ้นนะครับคนก็จะได้เห็นมากขึ้นนั่นเองทำให้ผมได้ยอดวิวยอดซับแบบนี้นะครับช่องนะครับก็จะมีรายได้จาก YouTube ที่จ่ายเข้ามานั่นเองนะครับจริงๆมันไม่ได้เยอะมากหรอกครับเพราะว่าช่องมันอยู่ที่หลักพันซับใช่ไหมหลักร้อยหลักพันวิวอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เป็นก้อนเงินที่ จับต้องได้ขนาดนั้นนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีรายได้จุนเจืออย่างน้อยมันก็อาจจะพอค่ากระสุนหรือค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันอาจจะยังไม่พอค่าปืนค่าการผลิตอะไรต่างๆนะครับไม่มีไม่พอค่า prop อะไรอย่างงี้ซึ่งซึ่งตรงจุดนั้นมันก็อาจจะโตขึ้นไปนะครับเมื่อช่องเติบโตเพียงพอเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามีเอ่อมีตัวยอดเงินที่เข้ามาสนับสนุนได้มากพอในการที่ผมจะสามารถผลิตเนื้อหาที่มันที่มันที่มันดีที่มันมีอะไรมากกว่านี้ได้นะครับ ก็จะมาทำให้ทุกคนรับชมกันนะครับผมอาจจะมีโอกาสรับปืนที่มันราคาสูงหน่อยที่มันพรีเมียมหน่อยนะครับมาแบ่งปันกันหรือใครต้องการรุ่นไหนอย่างเงี้ยบางบางทีผมรับมาได้ไม่ทุกกระบอกใช่ไหมครับบางคนอย่างบางคนเขาก็บอกว่าทำตัวนี้หน่อยทำตัวนั้นหน่อยซึ่งซึ่งจริงๆมันก็ต้องใช้เวลานะครับคือผมไม่สามารถจะสั่งปืนสิบกระบอกมาทีเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อมารีวิวได้ทีเดียวขนาดนั้นนะครับอ่ามันก็เป็นเหมือนข้อจำกัดทางงบประมาณนิดนึงนะครับผมจริงๆเห็นมีเยอะๆอย่างเงี้ยเห็นว่าเฮ้ยผมมีตังค์เยอะผมสามารถซื้อปืนมาได้แต่จริงๆอ่ะคือทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับผมที่ผมซื้อมาตลอดทั้งปีนะครับมันไม่ใช่ผมซื้อมาตู้มแล้วผมก็มาทำรีวิวทีละตัวไม่ใช่นะครับผมคือผมก็ค่อยๆซื้อนะครับใช้เงินส่วนตัวนะครับซื้อทั้งนั้นเลยนะครับผมมันก็จริงๆผมก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็ไหนๆก็มีแล้วก็เลยเอามาแบ่งปันกันอย่างนี้นะครับผมอ่ะยังอยู่ในหัวข้อที่ฟรีกันอยู่นะครับการสนับสนุนที่ทุกคนทำได้เลยนะและเป็นการช่วยยอดเงินได้ดีกว่าที่ YouTube จะจ่ายให้นะครับผมนั่นก็คือ Shopee Affiliate นะครับผมทุกคลิปนะผมจะแปะลิงก์ Shopee ไว้นะครับซึ่งมันจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรไม่รู้แหละอยากจะเป็นชั้นวางปืนหรือเป็นของประดับตกแต่งห้องหรือเป็นไฟหรือเป็นอะไรเงี้ยผมผมจะพยายามหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันไว้ให้นะครับซึ่งการที่ทุกคนคลิกเข้าไปในลิงก์ Shopee Affiliate เนี่ยนะครับผมคือคลิกเข้าไปนะครับไม่ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผมแชร์ไว้ก็ได้นะอย่างผมอย่างผมอ่ะสมมติสมมติผมแชร์ลิงก์กรรไกรไปอย่างเงี้ยสมมตินะแชร์ลิงก์ที่เป็นกรรไกรไป คุณผู้ชมกดลิงก์เข้าไปนะครับไม่ต้องซื้อกรรไกรตัวนี้ก็ได้นะครับผมคือแค่กดลิงก์เข้าไปให้ Shopee มันลงทะเบียนว่ามีคนกดมาจากลิงก์ผมอ่ะผมก็ได้ยอดแล้วนะครับผมก็ได้ยอดแล้วซึ่งจริงๆมันมันซับซ้อนกว่านี้แหละแต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมก็จะได้ยอดคลิกจาก Shopee นะครับแล้ว Shopee ก็จะเหมือนจะมีจ่ายค่าคอมส่วนแบ่งอะไรต่างๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับซื้อของใน Shopee กันอยู่แล้วนะครับผมอาจจะบ่อยมากบ่อยน้อยนิดนึงแต่ผมว่าเชื่อว่าทุกคนอ่ะซื้อของใน Shopee ใช่ไหมครับทีเนี้ยการที่ทุกคนซื้อซื้อของใน Shopee ผ่านลิงก์ผมเนี่ยโดยไม่ต้องซื้อของของผมก็ได้นะคุณสมมุติคุณอยากซื้อเสื้อใช่ไหมคุณกดลิงก์กรรไกรผมเนี่ยแล้วคุณไปซื้อเสื้อคุณเนี่ยก็ได้นะครับผมคือผมก็จะได้ค่าส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนผมเป็นการ drive อ่า traffic เข้าไปใน Shopee ใช่ไหมมันก็ผมก็จะได้ยอดส่วนแบ่งเล็กน้อยนะซึ่งจริงๆ Shopee ณตอนนี้นะณตอนนี้นะคืออัตราส่วนการจ่ายเนี่ยจ่ายเยอะกว่า YouTube เยอะมากนะครับผมฉะนั้น ถ้าใครอยากสนับสนุนด้วยวิธีการฟรีนะจริงๆมันก็ไม่ฟรีขนาดนั้นแต่มันมันไม่ได้เข้าผมโดยตรงไงมันคือการที่คุณอยากซื้ออะไรใน Shopee อยู่แล้วนะแต่คุณซื้อผ่านลิงก์ของช่องเรานะครับมันก็จะช่วยช่องเราได้เป็นอย่างดีนะครับผมอ่าซื้ออะไรก็ได้เลยนะครับแค่กดลิงก์เข้าไปฉะนั้นนะครับทุกครั้งที่ดูคลิปเสร็จนะครับผมก็รบกวนนะครับกดลิงก์ Shopee ให้ผมนิดนึงนะกดแล้วก็ปิดไปเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องซื้อในวันนั้นก็ได้คิดไม่ออกยังไม่มีอะไรซื้อก็ไม่เป็นไรปิดไปก่อนแค่กดลิงก์เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ปิดไปก่อนนะครับวันไหนอยากซื้อก็ค่อยเข้าไปซื้อเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งใน Shopee นะครับผมสำหรับวิธีต่อไปนะครับเป็นวิธีที่จะสนับสนุนช่องได้ดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ YouTube Membership นะครับซึ่งตอนนี้ช่องเรานะครับ TGG นะครับได้เปิดสมัครสมาชิกของช่องเรียบร้อยแล้วอาจจะมีคนแอบเห็นอยู่แล้วนะครับช่องสมัครสมาชิกนะข้างๆ Subscribe นะครับผม สมาชิกคืออะไรนะครับสมาชิกก็คือการที่ผู้ชมนะครับจะได้สนับเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยการสมัครสมาชิกเข้ามาเป็นรายเดือนนะครับผมสำหรับช่อง TGG นะครับก็มีระดับสมาชิกทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะครับผมระดับแรกนะครับผมก็คือทอยกันกรุ๊ปนั่นเองทอยกันกรุ๊ปนะครับในราคาห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับอ่าไม่แพงเลยนะครับผมห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับสมาชิกในระดับนี้นะครับก็จะเป็นผู้สนับสนุนช่องเราอย่างเต็มตัวนะครับผมแล้วก็สำหรับสมาชิกในระดับทอยกันกรุ๊ปนะครับก็จะได้รับไปสองอย่างเลยนะครับผมนั่นก็คือหนึ่งนะครับจะได้ยศติดไว้ท้ายชื่อนะครับเวลาเรามาคอมเมนต์หรือเรามา live chat ในช่องนะครับผมซึ่งยศตัวนี้จะเพิ่มมากขึ้นนะครับตามระยะเวลาที่คุณสมัครเข้ามานะครับคุณเป็นสมาชิกนานนะครับยศก็จะยิ่งสูงนั่นเองนะครับมันก็จะต่อท้ายชื่อเท่ๆเลยนะครับผมสองนะครับก็จะได้อีโมจิเข้ามาแปะคุยกันในในคอมเมนต์แล้วก็ใน live chat นะครับซึ่งใน live chat เนี่ยมันจะขึ้นตอนผม premiere นะครับ premiere ก็คือการที่ผมเวลาผมลงคลิปรีวิวผมจะลงเป็น premiere นะครับมันจะมี live chat ให้แล้วมันจะเป็นช่วงเดียวที่ผมสามารถคุยกับทุกคนได้นะครับเพราะว่าช่องปืนนะครับมันก็ทำไลฟ์ไม่ได้นะครับเพราะว่า YouTube เขาไม่ให้ไลฟ์ปืนหรือของจำลองปืนนะครับแต่ว่า premiere ได้นะครับเป็นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เราสามารถได้พูดคุยกันนะครับก็จะมีอีโมจิอะไรเล็กๆน้อยๆมาคุยเล่นกันนะครับผมตอนนี้ก็อาจจะมีไม่เยอะแต่ว่าเดี๋ยวทำเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่า YouTube มันจำกัดนะครับมันต้องให้มีสมาชิกเยอะก่อนแล้วมันจะเพิ่มอีโมจิได้เนาะเดี๋ยวค่อยๆทำกันเดี๋ยวมาประกาศอีกทีนะครับผมระดับที่สองนะครับผมระดับที่สองนะครับชื่อระดับทอยกันแก๊งนั่นเองนะครับเรามาเป็นแก๊งเดียวกันแล้วนะครับแก๊งนี้นะครับค่าสมาชิกนะครับจะอยู่ที่เดือนละแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหขึ้นมาแค่สามสิบบาทเองนะครับผมก็ขยับจากกลุ่มเดียวกันมาเป็นแก๊งเดียวกันนะครับผมสำหรับทอยกันแก๊งนะครับสิทธิพิเศษที่จะได้รับนอกเหนือจากทอยกันกรุ๊ปเนาะคุณจะได้เข้า Discord ของช่องนะครับผม Discord พิเศษของช่องนี้ซึ่งอ่าผมก็จะอยู่ใน Discord นั้นเราจะสามารถพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะที่ผมออนไลน์นะครับผมอ่าเราสามารถแชทกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่มี Discord นะครับผมก็พิมพ์คำถามไว้เลยหรือพิมพ์ข้อความไว้เลยก็ผมก็จะไปตอบนะครับหรือสามารถทุกคนก็พูดคุยกันเองได้ด้วยเผื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเผื่อบางใครเผื่อบางคนเห็นร้านอ่ามาใหม่หรือปืนมาใหม่นะครับก็แนะนำมาเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปตามดูกันนะเพราะว่าบางทีผมก็ตามไม่ทันเนาะทุกคนช่วยๆกันตามก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็ผมก็จะโพสต์ภาพเบื้องหลังเอ่ยภาพเอ่อล่วงหน้าหรือบางทีอาจจะมีคำใบ้เล็กๆน้อยๆหรือมีอะไรกิจกรรมเล่นๆกันใน Discord ได้ นะครับผมอ่านะสำหรับ Toy Gun Gang คุณก็จะได้เข้า Discord เลยนะครับระดับที่สามนะครับผมระดับที่สามนั่นก็คือ Toy Gun God นั่นเองนะครับโอ้โหคุณเป็นเทพเจ้าแห่งปืนของเล่นจริงๆนะครับสำหรับสมาชิกระดับนี้นะครับผมซึ่งสมาชิกระดับนี้นะครับค่าสมาชิกจะอยู่ที่เดือนละสองร้อยบาทนะครับเดือนละสองร้อยบาทสำหรับสมาชิกระดับนี้นะครับก็เอาไว้สำหรับผู้ที่ใจดีนะครับอยากสนับสนุนช่องเราแบบจริงๆจังๆนะครับผมซึ่งสิทธิพิเศษเนี่ยที่ผม มีให้ตอนนี้นะครับนั่นก็คือคุณจะได้รับสิทธิ์ในการโหวตปืนตัวใหม่ที่จะเอามารีวิวในสัปดาห์ถัดไปนะครับผมสัปดาห์ถัดไปเลยนะผมจะทำตามที่คุณขอเลยนะครับผมถ้าผมมีนะอ่ะผมก็จะแบบเปิดโหวตนะครับบางสำหรับแบบสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณได้โหวตกันเลยนะครับผมก็จะเป็นผู้ร่วมในการตัดสินใจปล่อยคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะครับผมในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะได้ยศใหม่ใน Discord ด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะได้ห้องพิเศษนะครับใน Discord นะครับเอาไว้พูดคุยหรือเป็นการเนื้อหาหรือเป็นหรือผมก็จะโพสต์เนื้อหาที่ลงลึกกว่านี้หรือว่า exclusive กว่านี้สำหรับ Toy Gun God ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับระบบสมาชิกก็มีเท่านี้นะครับผมแต่สำหรับใครนะครับที่อยากสนับสนุนช่องนะครับโดยที่ไม่อยากจ่ายรายเดือนนะครับบางทีสนับสนุนช่องสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับสามารถทำได้นะครับโดยการกด Super Thanks นะครับผม Super Thanks นะทุกคลิปนะครับเราสามารถเราสามารถส่ง Super Thanks ได้นะครับโดยการกดปุ่ม Super ข้างๆปุ่มไลค์นั่นเองนะครับผมอ่า Super Thanks นะครับมันก็จะแบบส่งเป็นสติ๊กเกอร์หรือเป็นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราสามารถแนบเงินที่เราต้องการสนับสนุนช่องให้เรามาได้ อ่ะเราโดยเราสามารถแนบเงินนะครับโดยที่เราต้องการสนับสนุนช่องมาอาจจะแบบห้าสิบบาทร้อยบาทแล้วแต่แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับผมเป็นการสนับสนุนเป็นครั้งๆไปนะครับไม่ได้เป็นจ่ายรายเดือนนั่นเองนะครับผมซูเปอร์ของคุณก็จะมาอยู่ในช่องคอมเมนต์นะครับเวลาที่คุณสมมติคอมเมนต์เป็น super comment นะมันก็จะมาอยู่ในคอมเมนต์หรือจังหวะที่เป็น Premiere นะครับ สามารถใส่ Super Chat ได้นะครับ Super Chat ก็จะขึ้นโชว์เลยในช่องแชทเลยว่ามีคนสนับสนุนแชทเข้ามานะครับผมอ่าสำหรับใครที่สนใจอ่าสนับสนุนเป็นครั้งคราวไปก็ทำใช้วิธีซูเปอร์ได้นะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเป็นรายเดือนนะครับผมก็สมัครสมาชิกเข้ามากันได้นะครับผมสำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจนะครับผมอยากสนับสนุนช่องนะครับก็กดปุ่มสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว YouTube ก็จะขึ้นจออธิบายรายละเอียดอีกทีนึงแล้วก็เลือกระดับสมาชิกเข้ามานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน Discord นะครับอ่าสำหรับคนที่ยังรับชมถึงตอนนี้นะครับผมก็อยากกราบขอบคุณทุกๆคนอีกทีนะครับที่ร่วมเดินทางกันมาตลอดหนึ่งปีนะครับผมจริงๆผมยังมีคอนเทนต์เตรียมไว้อีกเยอะนะครับผมปืนของเล่นก็ยังมีอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับผมเรายังมีคอนเทนต์กันต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจัดโซนใหม่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถ่ายคอนเทนต์ชุดใหม่กันนะครับยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวผมต้องลองแบบว่าลองถ่ายเล่นๆดูก่อนเพื่อให้ดูว่าเอ๊ะมันจะออกมาดีไหมนะครับถ้ายังไงเป็นช่วงหรือเป็นรายการอะไรที่มันทำประจำได้เนี่ยเดี๋ยวผมทำมาแน่นอนนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ทุกยอด Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์แล้วเรามาเดินทางกันต่อนะครับกับ TGG รีวิวปืนของเล่นแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ